มันเป็นคืนหนาวเดือนตุลาคม ที่มืดมิดและเงียบสงบ Jacob Wetterling เด็กชายอายุ สิบเอ็ด ปี ได้ปั่นจักรยานออกจากบ้านเพื่อไปร้านเช่าวิดีโอกับเพื่อนสนิทเอรอนและน้องชายทรเวอร์ ทั้งสามคนปั่นจักรยานโดยอาศัยแค่เพียงไฟฉายดวงใหญ่เป็นแสงนำทางพวกเขา เด็กๆไม่ได้มีความหวาดกลัวใดๆเลย เพียงเพราะว่าร้านเช่าวิดีโอนั้นอยู่บนถนนที่พวกเขาเติบโตมาและคุ้นชินมากที่สุดในชีวิต และห่างจากบ้านพวกเขาเพียงไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำ ขากลับจากร้านวิดีโอ ใครจะไปรู้ว่ามีเพชฌฆาตรออยู่ข้างทาง ระหว่างที่เด็กทั้งสามคนกำลังขับรถผ่านซอยเปลี่ยวก่อนถึงบ้าน ชายสวมหน้ากากร่างใหญ่โผล่ขึ้นข้างทางพร้อมกับถือปืนในมือ เอรอน เพื่อนสนิท คิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องโจ๊ก เรื่องขำของเด็กมัธยมวัยรุ่น แต่ปืนที่ถืออยู่ในมือนั้น มันน่ากลัวจริงๆ ชายน่ากลัวคนนี้สั่งให้เด็กทั้งสามคนลงจากรถจักรยาน และให้พวกเขาทั้งสามคนหมอบลงไปกับพื้น ชายคนนี้ถามชื่อและอายุของแต่ละคน เขาสั่งให้ทราเวอร์ น้องชายของเจคอบ ลุกขึ้นและวิ่งหนีเข้าไปในป่า อย่าได้หันหลังกลับมา ถ้าไม่งั้นเขาจะยิง แอรอนก็เช่นกัน เขาสั่งให้แอรอนลุกขึ้น และวิ่งหนีเข้าไปในป่า อย่าหันหลังกลับ ไม่งั้นกระสุนปืนจะโดนหลัง แอรอนไม่รอช้า ทำตามที่ชายคนนั้นสั่งทันที เสียงฝีเท้าค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเจคอบที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย มากถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่มีใครรู้ว่าเจคอบหายไปไหน มีแค่เพียงเด็กสองคน ที่คืนวันนั้นกลายเป็นตราบาปไปทั้งชีวิตของพวกเขา